แปดคน นะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นนักเรียนที่มีความรู้ด้านวิชาการไปสอบแข่งขันระดับอำเภอเขาวงก็จะมีโรงเรียน สิบกว่าโรงนะคะทำการแข่งขันโรงเรียนเราก็ติดนะคะแปดคนนะคะ และตอนนี้ก็กำลังแสดงความยินดีนะคะกับ เด็กดีของสังคมสรวิทย์นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมอบของเด็กชายสรวิทย์ให้เสร็จสิ้นไปเลยนะคะ
ครับ ครับขออนุญาตนะครับมอบนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้มอบรางวัลนะครับ เด็กชายสรวิทย์วรรณวงศ์นะครับได้ส่งนะครับผลงานเด็กดีนะครับ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ เข้าร่วมนะครับเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับแล้วก็ คัดเป็นตัวแทนระดับประเทศนะครับ ได้ระดับที่หนึ่งของประเทศครับ รางวัลเด็กดีนะครับของสำนักงานพัฒนาสังคมสงเคราะห์นะครับเรียนเชิญท่านประธานได้มอบโล่ นะครับ ครับ นะครับ ครับ อาโล่นะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ เชิญครับ พร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าพัน บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นะครับ